ดีวันนี้เรามีกิจกรรมเปิด ตลาดชุมชนเกี่ยวกับ พืชสมุนไพรแล้วผักปลอดสารพิษ เราทำกินกันเองเหลือที่เราขายทีนี้วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดกันครับ
ก็คือเริ่มต้นมาจากว่าเรามองว่า 1 พื้นที่เราเนี่ย สารเคมีเริ่มเข้ามา 2 ไข้ที่เรา ไม่เคยมีมาก่อนตอนนี้เริ่มจะมีซึ่งมันมีไข้ต่างๆนานาแล้วก็ 3 สัตว์คือเจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆตอนนี้ไปอนามัยหรือไปหาหมอแล้วทั้งที่ได้ยาพารากลับมาทั้งที่เรา สมัยก่อนเราไม่ต้องไปแล้วก็เราสามารถไปเก็บ สมุนไพรมาต้มกินได้แล้วก็หลักก็คือทำไมเราไม่ดูแลตัวเองทำไมเราคิด จะไปหาหมออย่างเดียวไม่สบายไปหาทั้งที่ดูแลตัวเองได้
ก็ไอ้สมุนไพรเนี่ยมันสนใจมันตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ใช่ไหมทีนี้ก็ได้แต่ปลูกไว้ขายนิดๆหน่อยส่งสดมั่งอะไรบ้างแบบเนี้ย ก็ได้มีโอกาสได้ไปดูโครงการพ่อหลวงที่ศูนย์ชัยวัฒนาเนี่ยที่เพชรบุรีหุบกระพงอ่ะ นี่ก็กลับมาประยุกต์ใช้ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ป่ะก็ยังแบบขายได้มั่งไม่ได้มั่ง
เพราะเมื่อก่อนเราจะไม่รู้จักการแปรรูป สมุนไพรเลยคือว่าเราปลูกแล้วเราก็จะส่งขายออกอย่างเดียว ไม่รู้จักการแปรรูปเราก็อยากจะแปรรูปผลิตภัณฑ์เราให้มีแบบมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีพี่เขามาชวนให้ไปอบรม ก็ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนๆในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ไปอบรมกัน ก็ได้เรียนรู้วิธีการทำแปรรูปสมุนไพรค่ะ
มีขายของทุกอย่างกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเราผลิตขึ้นมาในไร่ในสวนเราเนี่ยแล้วเราจะมี ทำลูกประคบรักษาโรคด้วยชีวภาพแล้วก็คลายเส้นด้วยการตอกหรือว่าอบสมุนไพร
พอดีน้องเขาไปอยู่ในเมืองเขาเลยมาชวนเราไปตอกเส้นผมสนใจมากเรื่องนี้ผมสนใจมานานแล้วด้วย คืออยากจะมาช่วยเหลือคน หรือจะฝึกคนให้ ใช้แบบดั้งเดิม แบบสมัยก่อนพวกเด็กๆในหมู่บ้านนี่แหละครับเยาวชนแล้วก็คนมีครอบครัวแล้วก็มีชอบ อยากจะตอกเป็นอย่างแฟนผมก็ต้องตอกบางทีเมื่อย ได้ทำงานนะต้องตอบ
ที่นี่ก็มีการใช้สมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่รพสต.เดี๋ยวนี้จะใช้สมุนไพรมาในการรักษาแทนยาแผนปัจจุบัน พอสมควรนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสำรวจก่อนนะคะ ว่ามีใครที่ต้องการที่จะเป็นอสค.ของประจำหมู่บ้านนะคะ เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปทั้งเรื่องสมุนไพรด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอสค.อยู่ในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะดูแลกันเองในหมู่บ้าน ก็จะช่วยลดภาระเรื่องคนไข้ที่จะมาสะสมที่รพสต.หรือว่าในโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้เยอะนะคะ
ผมมองว่าถ้าหนึ่งในเรื่องการดูแลสุขภาพสองเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็คือเดินตามรอยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ท่าน ทรงตรัสไว้คือเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราต้องทำ ซึ่งผมว่ามันเป็นปัจจัยเดียวที่มัน จะอยู่รอดหลังจากนี้ด้วยภาวะ โลกสถานการณ์โลกอย่างเงี้ย คือแล้วก็มันเป็นเข้ากับ ความเป็นคนกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็ ความคิดคล้ายๆอย่างนี้ดั้งเดิมครับก็คือทำพอมีพอเพียงครับ
มันก็ พออยู่ได้ไงถ้าเราเดินตามพ่อหลวงมันก็พออยู่ได้แต่ว่าถ้าเราไปคิด นั่นมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าเราคิดแบบ การตลาดเลยนะมันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเราคิดตามพ่อนี่เราอยู่ได้ไงคือว่า ไม่ต้องรวยพ่อมีกินมีใช้ ไปวันๆเราก็อยู่ได้ความทุกข์ของประชาชนบ้านนอกมันก็อยู่ได้ครับ